พี่น้องพ้อกันคือเก่าครับ กับ channel เฮาคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดพี่น้อง บรรยากาศตะเวนที่ตกดินแล้วพี่น้องเห็นไหมพอพุ่มพูกำลังสิรับ อย่างนี้คืนเลย <laughs> เอาครับมื้อนี้เฮาสิพามา เล่นทงเล่นท่าคือเก่าแหละพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปหากินเนาะคลิปนี้ก็ได้ พอดีแรงๆมา มาสิมาเอาหาเก็บบักอื้อหน่อยพี่น้อง ตัวดีใหญ่เราใส่บักอื้อปลูกบักอื้อไว้เนาะ บักอื้อว่าสิเอามาเก็บบักอื้อหน่อย ไป ลวกไหมพี่น้องไปไปนึ่งไปลวกไปต้มนะ เออเอาไปต้มแล้วก็ไปกินกับ ป่นกับแจ่วไปนะ นี่ครับ บักอื้อพอดีเพิ่นเนี่ยสิอันไถทิมแล้วเพราะว่าเพิ่นสิอันหยอดเข่า นี่ นี่พี่น้องมึงดูซึ่งเป็นดอกนี่พี่น้องมันกำลังสิซ้อมขึ้นนี่นะเมื่อน้อยๆนี่นะ นี่เก็บไปแล้วพี่น้องนี่เก็บไปต้ม กินกับแจ่วเพราะว่าเพิ่นนี่ไถทิมแล้วพี่น้องเสียดายไหม นี่ครับ หมากน้อยหมากนี่เป็นดอกสิมันที่มีมีหมากเบิดเด้นี่ ล้อมดอกมันสิขึ้นเป็นหน่วยเป็นหมากเบิด แต่ว่ามันสิได้ถึงทิมโอ้ยเหยียบแตกเลยไหมนี่ไหม ไม่ได้แต่ว่า ต้มนี่ลวกกินกับป่นนี่โอ้ย แซ่บเป็นแห้ง
หวานทั้งนั้น
อืม ทั้งหวานทั้งมัน เพีย
แก้วแม่นี่ไว้
หน่วยกำลังสิแม่
ใส่สั่นผู้เลี้ยงอยู่ตรงหน้าเขาถึงได้หยุดเถอะว่า
นี่ เออ
มันหัว
นี่พี่น้อง
เก็บผ้า
นี่ครับนี่ที่เขาเก็บเอาเลยนี่พี่น้อง นี่ เก็บเอาเลยเพราะว่าเพิ่นที่ไถทิมแล้ว บ่แม่นหัวบ่แม่นนี่เด้เพีย
บ่แม่นหน่อยเด้
มันหน่อยเด้พี่น้อง มันก็ หน่วยทั้งหน่วยทั้งดอก เก็บไปกินกับป่น ต้มกินกับป่น เนื้อหน่วยจังซี่แหล้วจังซี่แหล้วมันลวกแซ่บ
ผู้ใหญ่บูดหนึ่งให้แล้ว ปุ้นปลาปุ้นปลาสั่นสั่นปลาก็มีได้หลายอยู่หั่นล่ะ
เอาไป เอาไปนึ่งพี่น้องนึ่งกินกับป่น นี่ครับเพิ่นไถไถอันเป็นคลองน้อยๆไว้กับหยอดหยอดไว้หยอดไว้ มันจะเพิ่นที่ไถปลูกเขาแล้ว อืม
ผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดคือเพิ่นได้
นี่จิ โละปลูกเขาแล้ว แต่ว่าหน่วยใหญ่สุดก้อนนั่นเอา เก็บไปหลายเลยเด้พี่น้องนี่สุดใหญ่มัน เออหลายแล้วเอาไปกินหลายแล้ว นี่เหลือแต่หมากน้อยมันกำลังจะขึ้น รอบสองรอบสามแล้วครับนี่ เก็บไปหลายรอบแล้วครับ นี่แล้วพี่น้องเฮ็ดกินอยู่น้ำบ้านเฮาก็สำบายแล้วพี่น้อง ให้น้ำนายหน่วยจังซี่ก็ หนึ่งได้เด้นี่ แก่แล้วเด้นี่หน่วยจังซี่ นี่แก่เลย นี่ครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์พี่น้องพูดอ่ะแท่งน้ำเพิ่นน่ะ มันนี่ขึ้นไว้มันสิเฮ็ดน้าปอกน้าปังก็ได้เด้น้ำมืดบ่อยากพี่น้อง น้ำ อุดมสมบูรณ์ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ อยู่บ้านบ่อึดกินดอกพี่น้องแต่ว่ามันก็พอได้กินได้อยากเนาะ เอาเฮ็ดก็พอได้กินได้อยากไป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดได้กินได้อยากผู้เพิ่นเฮ็ดงานใหญ่ๆอีหลีเพิ่นก็ สบายเลยแล้ว เพิ่นเฮ็ดเป็น การเกษตรใหญ่ๆอีหลีอันนี้เพิ่นก็สิเน้นในสวนบักแตงเพิ่น อู้เรื่องเทิงเงินเพิ่นเฮ็ดใส่บักแตงพี่น้อง นะครับเป็นข้างกัน บักแตงนี่เพิ่นได้ขายดีประจำเลย สามเดือนก็เก็บเที่ยสองเดือนเก็บเที่ย สี่สิบห้ามื้อไปพี่น้อง เก็บเที่ยหนึ่ง
เศรษฐกิจพอเพียงเพิ่น
เศรษฐกิจพอเพียงเพิ่น
เพิ่นอยากกินปลาก็ได้ปลาอยากกิน
อันนี้เพิ่นปลูกบักอื้อไว้นี่เพิ่นปลูกไว้เถอะ เก็บงวดนี้มันก็สิฮอดเวลาที่สิใส่ข้าวเพิ่นก็สิโละข้าวออกใส่ข้าวแล้วพี่น้องว่านได้พอได้กินนี่แต่ว่างานประจำเพิ่นพุ่น ใส่บักแตง แตงกวาแตงกวา
รู้จักพอแล้วมันหลายแล้ว นั่นก็บ่ได้ไปหลายกว่านี้ กลัวว่า
เต็มคุแล้วพี่น้องเก็บข้าวเดียว
กลัวว่าจะเที่ยวไปไว้
<coughs> เต็มคุแล้ว
เศรษฐกิจพอเพียงบ่อึดดอก
เศรษฐกิจพอเพียงมือบ่อยากเพีย
แล้วมันเจ้าดอกมันยังเลยเลยนี่นะ อืม ทำผู้มากินดอกมัน
นี่แก้เลยดิ
อืมแกเอาไปต้มแก่แล้วกินกินก็ได้
เอาไปต้ม
อืม
ซ้ำนั่น เอาไปเฮ็ดอัน หวานกิน
ไปพี่น้อง พอแล้วพอแล้วเอาไปหลายๆเดี๋ยวกินบ่เบิด เดี๋ยวค่อยมาเก็บออกไหมครับ เพิ่นให้เวลาอยู่เป็นสองอาทิตย์อยู่เพิ่นจังสิโละ <laughs> ไม่ได้อยากกันเลย บอกพี่น้องว่าคุ้มบอกควงมาเก็บเอาอยู่ ไม่ได้อยากกินบักลวกบักอือน้อย หนึ่งบักอือน้อยพี่น้อง
เฮ็ดกินเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่น
อืมเศรษฐกิจพอเพียง แต่ว่าพูดแล้ว
ป่า บอกแต่เขาก็บ่มาเก็บดอกเขาข้าน
เลี้ยงทุกอย่าง
มันก็เอาอีหลีเพิ่นก็พูดแล้วบักแตงเพิ่นแล้วพี่น้อง
เขาอ่อนเก็บไปให้เขากินด้วย
แตงเก็บแต่ละเที่ยนี่ ได้เที่ยละเท่าไหร่ยายบักแตงเจ้า
สามพัน
เที่ยละสามสิบเจ้
รอบนี้มันบ่หลายมันบ่ได้หลายยังนะแต่สามพันสามพันกว่าเนี่ย
เก็บเก็บแต่เที่ยละสามสามสิบบ่ ฮะ
สามพันกว่าสามพัน
อืมเที่ยวละสามพัน
สามพันสองพันแล้วแต่
มือละสามพันสองพันแล้วแต่มันสิออกหลายบ่ออกหลายเนาะ
รอบนี้มันบ่ดก
โอ้พี่น้องหูปูแม่มึงรู้เพีย มือได้นี่จะกินป่นปูกันเลย หูปูกระดก
ถ้าได้กินได้อยาก
อืม
คือว่าอุดมสมบูรณ์
เวลาน้ำของเพิ่นขึ้นใจ
โอ้ยยังอยู่
อยากนี่คือสิอยากเด้
ไม่แซ่บเลยนะ ไอ้น้อยน้อยน้อยจังสั่นสิแซ่บกว่าซุ่มน้อยน้อยเด้อ มันสิแม่หลายกว่ากันยามเฮาหนึ่งกินเดียว
โอ้นี่แก่แล้วตัวนี้
แกก็ปิดเอาสิแม่
หืม
ที่เราไปเลยกิน
นี่แก่คักแล้วนี่ จะเหลียงเนาะ
อันอันหน่วยใดมันบ่เอียงใช้มือก็จงไว้นะ
มันบอกไอ้เฮ็ดหวานอันใส่เฮ็ดหวานกินไหม
เอาไปอัน
สองหน่วยเอาไปสามหน่วยที่เฮ็ดออกมาเด้นี่ใส่
ฝานฝานฝานแล้วกัน ต้มสักตู้ใจแบบอันนี้ไหม
เนี่ย คือมันสิกินได้บ่นี่
กินได้ถ้ามันบ่เน่าบ่
เน่าแล้วเน่าแล้ว
เฮ็ดกินง่ายๆเด้อ
<laughs> ต้นงาสร้าง
สามสามแม่ก็ต้ม บ่ได้แค่ บ่บ่ได้ใส่ แต่มื้อห่อข้าวต้มเด้มันต้มข้าว
อยากปลาก็ได้กินปลาแล้วพี่น้องนี่หอดสา
เดี๋ยวไปทาย
อยากกินปูกินปลาก็สบายเลย
หมูเพิ่นก็อยู่หั่น
อืมใส่หมู
ตาป่าก็อยู่นี่ นั่นแหมคอกหมูเพิ่น ใส่ข้าวหมูอยู่เทิงๆขึ้น
พูน
บ่แม่นสิเอานั่นของยายลาดเนาะบ่ได้ สายแล้วอยู่เทิงก็มีสาป่าอยู่น้ำหมู
นี่พี่น้องแล้วก็ปล่อยปูปล่อยปลาตัว เอี้ย สาปลาเพิ่นก็ปล่อยฮอดปลาฮอดกบนั่นก็ ช่างกบ นี่ก็ปล่อยปลา ปลูกผักปลูกหญ้าเต็มเลยเดี๋ยวอยากกินเขาก็เก็บกินเลย นะครับพวกผักพวกนั้น สะระเนีย พวกต้นหอมต้นสะระเนีย
ผู้นี้ไม่ยังมุกเลยบ่ได้กินที่เก็บบักอื้อหน่อย
เนี่ยอยากกินปลาก็กินในสา ปลูกฮอดพุ่นต้นยาง ต้นยางหน้าไหม ต้นยางไหมพี่น้อง นะครับปลูกเป็นแถวไว้เลย นะครับ ต้นยางต้นกล้วย สวนกล้วย อันนี้ก็ เป็นต้นยางปลูกเป็นแถวพี่น้องโอ้มีแต่ต้นงามๆแล้วครับ นี่ต้นงามๆพี่น้อง ต้นยางเป็นเบิดได้เป็นแถวเป็นแถวเป็นมีแต่ต้นยางครับ อ๋อนี่ก็พาพี่น้องมา เที่ยวชม การเกษตรพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะแบบบ้านๆเฮา นะครับนี่เพิ่นก็ปล่อย คลองน้ำปล่อยปูปล่อยปลาไปนั่นก็ปล่อย ปลาก็มีหลายชนิดมีปลาเข็งมีปลาดุกปลาคอ ปลาสวายนะพี่น้อง นี่ครับนี่กล้วยนี่ก็ ใส่เป็น ว่ามุงนี้อยู่ประมาณสามไร่พี่น้องทั้งกล้วยทั้งนี่ ทรงโซนในพุ่นก็จะเฮ็ด ยอดเขานะครับไว้กินเฮ็ดเขากินแน่ นะครับไว้เฮ็ดเขากินแน่ นี่แล้วอันซ้อนแต่ต้นยางเนี่ย นี่เรางามบ่พี่น้องจ้ะ ต้นยางครับ อ่า เอ้ <coughs> พวกน่ะ บ่อน้ำพี่น้อง แปดถังอยู่นะครับตั้งอยู่ทึ่งๆ แปดถังเลยพี่น้อง ได้ปั้นน้ำขึ้น สบายเลย โซลาร์เซลล์พี่น้อง แผงโซลาร์เซลล์ใหญ่เลยโครงการเพิ่นมาลงให้ครับ แล้วนี่เขาอยากปลูกอิหยังเขาก็ปลูกได้เบิดเลยนี่ปลูกมันปลูกอ้อย ได้เบิดเลยครับ เนี่ย
จังว่ามันสิได้หลาย
<coughs> น้ำก็ขึ้นใส่วงใส่แองไว้ ถ้ามัน นี่เขาก็ขึ้นลงมาเปิดลงจากเทิงๆนี่พี่น้องใส่ลงใส่สาไว้นี่ เปิดนี่ก็ไหลเลยเลย นะครับ
เบิ่งนี่นะ
เปิด
เปิดแม่น่ะ
เปิดดูไหลบ่
มันสิเหลือหรือ
เนี่ยครับเขาก็เปิดให้มัน ไหลลงในนี่ครับ พูดอ่ะ พูดอ่ะเปิดลงใส่สาไว้นี่นะมันเขาก็การเกษตรเขาก็สูบจากสานี่พี่น้อง ขึ้นไปขึ้นเลย นี่ครับ เปิดไหลลงเต็มท่อเลยพูดอ่ะ เนี่ย ไหลลงมาจากพุ่นเลยพี่น้อง แปดถังพุ่นเนาะตั้งอยู่ทั้งนั้น พุ่นอ่ะไหลบักแห้งเลยพุ่นอ่ะ ไหลลงในสานี่เขาก็เอาปลามาปล่อยนะครับกินในสานี่แหละ เขาจะขึ้นไปใส่น้ำใส่เขาใส่มันใส่อ้อยก็สบายเลยพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียงอีหลี ได้ทุกอย่าง นี่แหละพี่น้องจังได๋ก็ฝากติดตามทั้งช่องเขาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะได้หยังดีๆอันใดดีๆก็สิเอาไปฝากคือเก่าครับ ครับครับมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์กันคือเก่าครับ พามาเบิ่งเกษตรย่อมๆพี่น้อง นะครับอาจสิบ่ทันได้ อาจสิบ่ทันได้นี่ปานใดเพราะว่าเพิ่นเพิ่นถึงฤดูกาลที่เพิ่นเก็บไปเบิดแล้วพี่น้อง ครับแต่ว่าโซนบักแตงทั้งพุ่นมันก็บ่ทันได้พอเก็บนะว่าสิพาขึ้นไปเบิ่งอยู่แต่ว่า เก็บเก็บไปแล้วมันมันก็เลยเบิด นั่นมันไปแล้วทั้งก็ปลูกใหม่ลื้อแล้วก็ปลูกใหม่ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์กันนี่ก็ครับทั้งช่องคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดพี่น้องเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ